สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นอ่าโหมด challenge ไร้ขีดจำกัดนะครับ ก็ <laughs> มาถึงแล้วนะครับอ่ะ challenge ไร้ขีดจำกัดรอบนี้นะครับ เป็นของคุกกี้อ่ารสครีมโยเกิร์ตนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกันนะครับ โอเคก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับ ผมมีเรื่องจะมาระบายมาพูดคุยกันหน่อยเนาะนะครับอ่าอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่โดนกล่าวหา อ่า หลายคนสงสัยว่าผมโดนกล่าวหาอะไร คือ อ่ะ จะเล่าเลยแล้วกันเนาะ ไปแบบเร็วนะครับ ถ้าคลิปยาวไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อ่า คอมเมนต์เนี้ย ผมน่าจะเห็นตั้งแต่เมื่อวานหรือวันลืนละ ก็คือ อ่า มีคนมากล่าวหาผมว่าที่ผมมีเพชรเยอะ ก็คือคริสตัลเพชรนั่นแหละ ว่าหาว่าที่ผมมีเพชรเป็นแสนเนี่ย หาว่าผมโกง หาว่าผมใช้โปรแกรมโกงนะครับ คือเอาจริงๆการโดนกล่าวหาเนี่ย เอาจริงๆมันก็รู้สึกแบบ มันมันรู้สึกหงุดหงิดนะ เพื่อนๆว่าไหม มันรู้สึกหงุดหงิดนะครับ คือใครที่ติดตามผมมานานเนี่ย จะรู้ว่าผมอ่ะไม่ได้โกงเลยนะครับ ผมเนี่ย cast เกม Cookie Run มาเจ็ดปี ไม่รู้ว่า <laughs> ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า ผมเคยโดนกล่าวหาหรือเปล่าว่าหาว่าผมโกงอย่างเงี้ย หาว่าผมใช้โปรแกรมโกง โกงเพชรอย่างเงี้ยผมอันนี้ผมจำไม่ได้ ถ้าสมมุติไม่เคยเกิดขึ้นเลย แสดงว่าอันนี้เป็นครั้งแรก เพราะว่าผม cast CookieRun มาตั้งแต่สมัยของไลน์นะครับ จนถึง OvenBreak เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ปีหกสี่เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด CookieRun ไลน์เนี่ย มาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดใช่ไหมถ้าปีห้าเจ็ดก็ห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ เจ็ดปี เท่าว่าผมเล่น Cookie Run มาเจ็ดปีละ ถ้านับรวมของไลน์ด้วยนะนะครับ ผมไม่เคยโกงเลยในความคิดเห็นของผมอ่ะ คือการโกงอ่ะ เราจะโกงไปทำไมล่ะครับ โกงไปมันมันเป็นการโกงที่มันไม่มีศักดิ์ศรีอ่ะ คือมันเป็นการโกงที่มันมันไม่ได้ใช้มันไม่ได้ใช้ด้วยฝีมือที่เราเล่นอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นตามนั้นนะครับ ผมก็เล่นด้วยฝีมือดีกว่านะครับ มันเหมือนแบบเล่นแล้วมันแบบเขาเรียกไง ผมอาจจะอธิบายยังไงเดียตามนั้นนะครับ คือมันเป็นการเล่นโกงแบบไม่มีศักดิ์ศรีอ่ะ มันไม่ได้มาจากฝีมือเราที่เราเล่นอ่ะนะครับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาบอกเรื่องอันนี้หน่อยเนาะว่าเพชรเนี่ยหาได้จากไหนมั่งนะครับ อ่า หนึ่งเลย อันเนี้ยสำหรับคนที่ขยันวิ่งนะครับ อ่า หนึ่งเลยหาได้จากโหมด Breakout Breakout อันเนี้ยจะรี จะ reset ทุกๆเจ็ดวันนะครับ ทุกครั้งที่มีการ reset เนี่ยจะรับเพชรทุกสัปดาห์ แล้วแต่อันดับที่เราทำได้นะครับ อย่างถ้าสมมุติเพื่อนๆอยู่ top สี่สิบ พอรีอันดับ เอ้ยพอรีครบเจ็ดวันเนี่ย ก็จะได้ สองพันสองร้อย เพชร ก็คือประมาณว่าแบบ ถ้าใครทำถึงระดับไหนเนี่ยก็ได้เพชรตามนั้นนะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ในการหาเพชรนะครับ แล้วแต่อ่า ตามตามนั้นนะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดไง ก็เป็นว่าถ้าขยันวิ่งเนี่ยก็มีเพชรเยอะได้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อ่าจากโหมด challenge คุกกี้ challenge ซึ่งคุกกี้ challenge เนี่ย อันนี้ก็มีอันดับอันดับรับของรางวัลด้วยเหมือนกันนะ นี่ครับ อันนี้ก็มีแจกเพชรเหมือนกันนะครับสำหรับอ่าคุกกี้ challenge นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีตามอีเวนต์ย่อยต่างๆนะครับ ที่มีการแจกเพชรนะครับ รวมถึงอ่า ทาง ทีมงาน CookieRun เนี่ยก็จะมีการแจกคูปองเรื่อยๆนะ แจกคูปองเดี๋ยวอาอาจจะเป็นคูปองเพชร คูปองอะไรอะคูปองเพชร คูปองลูกหมาสายรุ้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ในการอ่าที่จะได้เพชร อันนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับทีมงานนะครับ ว่าเขาจะแจกคูปองตอนไหนนะครับ ประมาณนี้ อ่า โหมดกิจกรรม อันนี้ custom run อ๋อ custom run ไม่เกี่ยวนะฮะ อ่า ก็เป็นว่าหลักๆ อ่า มี Breakout นี่แหละในการหาเพชรนะครับ อ่ะ สุดท้ายละ เรื่องเกี่ยวกับตังในเกม ถามว่าทำไมตังในเกมผมเยอะ หนึ่งเลย คุกกี้ส่วนใหญ่ของผมอะเวลเต็มหมดแล้วนะครับ จะไม่นับระดับ special นะ เพราะว่าระดับ special เนี่ย มันจะเป็นจะถือว่าเป็นคุกกี้ limited ปะคือสามารถหาได้หาได้เฉพาะในอีเวนต์เท่านั้นนะครับ ก็คือเอาเฉพาะระดับ อ่า common นะครับ เอาเฉพาะระดับ common rare แล้วก็ epic แล้วก็ legendary นะครับ ส่วนใหญ่เต็มหมดแล้วนะครับ ก็พอเวลามีคุกกี้ตัวใหม่เนี่ย อ่าสมมุติว่ารอบนี้เป็นคุกกี้แมงป่องใช่ไหมรอบนี้ สมมติถ้าผมไปเปิดกาชาเนี่ย อ่า เวลาเปิดกาชาเนี่ยหนึ่งในนั้นอ่ะ จะต้องได้แมงป่องแน่นอนนะครับ นอกนั้นที่สุ่มได้เนี่ยจะเป็นคุกกี้ซ้ำ ไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละ ที่ได้ซ้ำน่ะ ก็คือเราจะได้ตังค์ในเกมแทนนะครับ มันก็เลยมีการสะสมสะสมดองดองไปเรื่อยๆครับ จนผมมีตังค์เยอะนะครับ คือมีตังค์เยอะจนแบบ ไม่มีไม่เขาจะเรียกไงเดียไม่รู้ว่าจะมีเอาตังค์อะไรไปอัปเกรดแล้วอ่ะ คือก็ต้องรอ patch ใหม่อย่างเดียวรอคุกกี้ตัวใหม่อย่างเดียวอ่ะ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆก็ อาจจะมีได้ตังค์จากช่องทางอื่นด้วยนะนะ แต่หลักๆก็มาจากกาชานี่แหละ ก็คือผมเปิดกาชาทุกๆอีเวนต์อ่ะ เพื่อเปิดหาคุกกี้อะไรอย่างเงี้ย พอสุ่มได้ซ้ำปุ๊บ ก็จะได้ตังค์ในเกมถูกปะอ่านี่ เดี๋ยวเผื่อใครนึกภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวสมมติผมเปิดสักหีบหนึ่งเอา เอานี้แล้วกัน มา มาดูกัน เนี่ยเห็นไหม ก็คือเราจะได้ซ้ำนะครับ ก็คือยิ่งคลาสสูงเนี่ย รู้สึกจะน่าจะยิ่งได้ตังในเกมเยอะนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ครับ อันนี้ก็ <laughs> สาธิตได้ดูนะครับ อ่ะ ส่งท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่น challenge ไร้ขีดจำกัดละ คืออยากจะฝากบอก คนที่กล่าวหาผม เมื่ออ่าที่ผ่านมานะ ถ้าเขาดูคลิปผมอยู่ณขณะนี้นะ ก่อนที่คุณจะกล่าวหาใครอ่ะ คุณควรต้องศึกษาข้อมูลก่อน ไม่ใช่แบบ คุณเห็นคนนั้นเขาเพชรเยอะ คุณเห็นคนนั้นเขาตังในเกมเยอะ คุณก็กล่าวหาและว่า โกงหรือเปล่า ใช้โปรแกรมโกงหรือเปล่าเงี้ย เพราะฉะนั้น ฝากไว้ให้คิดนะครับ ผมก็ ผมก็ไม่ได้แบบโกรธอะไรนะ แต่เอาจริงๆ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันมันไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ย ผมก็มันหงุดหงิดนะ จริงที่แบบต้องมาโดนกล่าวหาเงี้ย แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ผมก็ พยายามปล่อยผ่านมันไปนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่แบบ cast เกมมาให้เพื่อนๆได้ รับชมประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้คิดเนาะว่า ก่อนกล่าวหาใครอ่ะ ดูให้ดีก่อน เพราะ คนคนนั้นอ่ะ มันก็เป็นได้สองแง่นะ บางทีคนที่คุณกล่าวหาเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้โกงก็ได้ หรืออาจจะโกงก็ได้ คือมันเป็นได้สองแง่ไง เพราะฉะนั้นควรต้องดูก่อนก่อนที่คุณจะกล่าวหา ไม่ใช่แบบคุณมากล่าวหาก่อนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นฝากไว้คิดนะครับ โอเค คลิปยาวหน่อยนะครับ ขอแบบระบายนิดนึงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเราใช้สมบัติอะไรกันดีสำหรับ อ่า คุกกี้ challenge นะฮะ challenge ไร้ขีดจำกัด อ่า มีหลักๆมีสมบัติ ที่ผมเห็นเยอะเลยนะ เป็นอันนี้เลย เขาเรียกว่าบูมแมลงปะเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ อืม เดี๋ยวผมลองพิมพ์ชื่อสมบัติก่อนนะฮะ ไม่รู้ใช่ป่ะ อ๋อนี่ไงใช่ฮะ เป็นบูมแมลงเยลลี่หมีนะฮะ โอเค ชิ้นต่อไป เราจะดูเอาจากส่วนมากนะฮะว่าใครใช้สมบัติอะไรกันเยอะนะฮะ ลองลงมาที่ผมเห็นเป็น อันนี้ฮะ อ่านี่ไงเจอละ โอเค สุดท้ายนะครับ สุดท้ายน่าจะเป็นตัวกระป๋องนี่นะ ที่ที่เห็นเยอะลองลงมา น่าบางคนก็เป็นแผนที่นะ เออผมว่าเอาแผนที่ดีกว่า เอาสองอัน อ่าสามอันนี้แล้วกันเนาะ อ่า ลายแทงสมบัติ อ่ะ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวไพ่ผู้พิทักษ์ เราจะใช้อะไรดี อืม ในนี้เขาไม่ได้เขียนเนาะว่าในอันดับเขาใช้ไพ่อะไรก็ อืม เอานี้แล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้จะใช้อะไร ก็เอาไพ่ตัวดาร์คช็อกโก้แล้วกันเนาะ โอเค ลุยกันเลยครับ เออ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมลืมพูดเลย เรื่องเกี่ยวกับโดนกล่าวหาว่าหาว่าผมโกงอ่ะ อันนี้ผมลืมพูดเลย นี่เดี๋ยวก่อนดิ อืม ผมว่า ด่านเนี้ยเหรียญเยอะ ผมว่าใช้สมบัตินี้ดีกว่า ก็ตามนั้นนะครับ คือที่ผมผมลืมเล่าอีกเรื่องหนึ่ง นอกจากเขาจะกล่าวหาผมแล้วอ่ะ อืม เหมือนเขาจะเรียกเพชรว่าเป็นมรกตนะ เออ เขาเรียกเพชรเป็นมรกต ซึ่งผมเอาโพสต์เนี้ยไปพูดคุยในกลุ่ม CookieRun นะครับ อ่า เขาก็มาคอมเมนต์ในโพสต์ผมนะ ตามคอมเมนต์ผมเห็นอยู่สักประมาณ สองสามคอมเมนต์มั้ง เขาคอมเมนต์ประมาณว่า เป็นคนต่างชาติหรือเปล่าที่เขาแบบ ใช้แปลภาษาเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่ทราบ แต่ก็ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยเนาะ ประเด็นเราจะดูตรงที่คือ ทำไมเขากล่าวหาผม ทำไมเขาคิดแบบนี้ แสดงว่า แสดงว่าคุณเป็นคนมองอย่างนี้เหรอแบบ แบบเห็นใครเพชรเยอะ เห็นใครตังในเกมเยอะ คุณก็กล่าวหาก่อนแล้วว่า เฮ้ยโกงเงี้ย บางทีผมก็ไม่พอใจอะเนาะ ก็คือก็อยากจะฝากไว้ให้คิดนะเนาะว่าก่อนกล่าวหาใครแบบ คุณควรก็ต้องแบบ ศึกษาก่อนอะ เนาะ โอ้ยชน เอาใหม่ฮะ คะแนนเอาคะแนนเอาพอให้ถึงไดมอนด์ก็พอฮะ เอาแบบให้พอเคลียร์ของรางวัลนะฮะ เพราะว่าเราจะเอาของรางวัลทั้งหมด เนี่ยปุ่มเขียวตรงนี้ฮะที่ผมไม่โดน มันมีไอเทม bonus time ซ่อน โอเคพาเจลลี่หมีใส่ลุงมั่งไม่เป็นไร ตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านนะฮะ โอเค สามร้อยเจ็ดสิบห้าล้านนะครับ ได้ top สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ โอเค เคลียร์ของรางวัลทั้งหมดนะฮะ แต่ถ้าจัดอันดับนี่ผมอยู่ top ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค อ่ะ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะสำหรับการเล่น อ่า คุกกี้ อ่า challenge ไร้ขีดจำกัดนะครับ ของคุกกี้รสครีมโยเกิร์ตนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะนะครับ ถ้าผมพูดผิดหรืออะไรประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยละกันนะครับ โอเค ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ